สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทักทายวันนี้นะ ตอนเช้าตรู่เลยค่ะ 7:30 นะ วันนี้ตื่นมาแต่เช้านะ เพราะวันนี้จะทำ vlog ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ เป็น vlog ว่าทำอะไรวันส่งท้ายปี 2022 นั่นเองนะคะ ตื่นมาตอนเช้าก็นี่เลยค่ะ เตรียมไก่จ้า อบไก่เราจะอบไก่กันค่ะ โอหมักไก่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหลังเลิกงานเมื่อวานโอเข้างานกะบ่ายนะ กว่าจะถึงบ้านประมาณ4 ทุ่มนิดๆนี่แหละนะคะ กว่าจะนอนแล้วแหละก็ดึกแล้ว แต่วันนี้ก็ยังคงต้องตื่นมาแต่เช้านะว่าจะเตรียมอบไก่นะ นี่เราก็ปั้นมันฝรั่งบดนะ มาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เราจะนำไปต้มนะคะ เพื่อที่จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงนะคะ ในการทานคู่กันกับไก่อบของเรานั่นเองนะ เราก็ต้มประมาณ 25 นาทีนะ นี่น้ำเดือดก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ นี่จ้า ปั้นเองนะ ซื้อมาเป็นแบบที่เขาทำเป็นถุงๆมาที่แบบยังไม่ได้ปั้นเป็นก้อน หนูก็มาปั้นเองนะ กลมบ้างไม่กลมบ้างเบี้ยวบ้างก็ว่ากันไปนั่นแหละนะคะ เพราะว่า 7 โมงเช้านะคะ 7 โมงครึ่งนะ จะเอายังไงเนาะ ตัวเองแค่นี้ก็ดีแล้วแหละนะ ต้มเสร็จแล้วนะ ช่วงเวลาที่รอนะ ไก่ก็อบเข้าไปแล้วนะคะ มันฝรั่งก็ต้มรอแล้วต่อไปมาทำน้ำซอสนะ น้ำซอสที่ใช้ราดนั่นเอง ทำง่ายๆนะ นี่นะ ถ้าเขาสุกแล้วประมาณ 20-25 นาทีนะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมาเนื้อน้ำแบบนี้นะ ถือว่าสุกแล้วก็ตักเลยนะจ๊ะ ตักขึ้นพักใส่ถ้วยไว้ได้เลย หรือว่าถ้าใครที่ต้องการจะไม่ให้มันติดกันนะ ก็สามารถใส่น้ำร้อนนะคะ ใส่ในชามที่เราจะพักมันฝรั่งได้เลยนะคะ เป็นเหมือนว่าอารมณ์แช่น้ำร้อนไว้อะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าด้วยความที่โอทำเตรียมไว้ให้กับพ่อบ้านแล้วก็ลูกชายนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 31 ธันวานะคะ วันส่งท้ายปีเก่านั่นเอง โอก็ยังคงทำงานเข้างานกะบ่ายเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราไม่หยุดจ้านะคะ แต่เราก็ยังคงมีความเป็นแม่ศรีเรือนนะจ๊ะ ก็ตื่นมาทำอาหารไว้ให้กับพ่อบ้านนะ ให้คุณพ่อคุณสามีนะ แล้วก็ให้ลูกชายนั่นเองนี่น้ำซอสเราได้ที่แล้วนะ นี่แหละปรุงรสชาติถูกใจแล้วจะเสร็จแล้วนะคะ ก็เทใส่นะคะ ถ้วยใส่ชามที่เขาใช้ในการรินราดนั่นเองนะ เป็นด้วยลักษณะแบบนี้จ้า นี่นะคะ เราก็เทใส่เลยนะ พักไว้นะคะ ก็เวลาที่เขาทานก็สามารถมาอุ่นทานแล้วก็ราดน้ำซอสได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่ขออนุญาตมาเช็คไก่ก่อนนะคะว่าสุกหรือยังเอ่ย ขอเช็คนิดนึงนะคะ โอเค คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เหลืองแล้วอบประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วแหละนะ นี่เหลืองนะคะ เหลืองทองสวยงามทีเดียว เดี๋ยวเราจะจัดลงจาน โอจะทำการหั่นครึ่งนะคะ ตัวนี้รู้สึกจะได้3ที่นะ ก็จะให้พ่อให้ลูกชาย ให้พ่อบ้านให้ลูกชายนะ แล้วก็ให้อาจจะแบ่งไว้ให้ตัวเอง ไม่รู้จะเหลือไหม หรือว่าเขาไม่อิ่มเขาจะแบ่งกินกันเองนะ ไม่เป็นไรนะคะ นั่นแหละนะคะ ก็จะมีไก่นะคะ ผ่าแบบนี้แล้วก็จะมีมันฝรั่งนะ เราปั้นเป็นก้อนเล็กๆนะ วางไว้3ก้อนนะ แล้วก็จะเหลือที่ไว้นิดนึงสำหรับเผื่อที่จะใส่สลัดนี่ก็คือเคล้าสลัดนะคะ นี่นะคะ ทำมาจากผักกะหล่ำที่เป็นสีม่วงๆนั่นเอง เขาจะมาดองนะ ใส่เกลือพริกไทยนู่นนี่นั่นใส่น้ำส้มสายชูอะไรประมาณนั้นนะ ดองไว้ทิ้งไว้นะ แล้วก็สูตรสำเร็จก็จะซื้อมาเป็นอุ่น แล้วก็สามารถทานร่วมกันได้เลยนะ นี่ก็จะมีน้ำซอสประมาณนี้นะ ก็ตัก เนี่ยนี่นะคะเราก็วางจานไว้ประมาณแบบนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถตักสลัดนี่นะวางใส่ตรงนี้ที่เราวางที่ว่างๆไว้นะที่เหลือที่ว่างๆไว้อย่างนี้นะแล้วก็ใช้น้ำซอส ราดลงไปเลยนะจ๊ะโอ้ไม่อยากราดไว้รอกลัวมันจะไม่น่าทานนะให้พ่อบ้านเขามาจัดการเอาเองนั่นแหละนะเพราะถือว่าเราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยพร้อมแล้วก็สามารถอุ่นได้เลยนะจ๊ะมาโผล่ที่นี่แล้วจ้าเราอาบน้ำแต่งตัวมาที่ทำงานมาถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาขึ้นลิฟต์แล้วนะนี่ติ้งมาถึงชั้นนี้เรียบร้อยแล้วขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะอุ๊ยไวเหมือนโกหกเลยนะ 8-9 ชั่วโมงผ่านไปเลิกงานแล้วจ้าขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้านะชุดก็ไม่ได้มีความกิ๊บเก๋อะไรมากมายนะก็จะเป็นเสื้อลายจุดๆๆแบบนี้นะแล้วก็แวบนะคะมาถึงร้านมาถึงบ้านนะที่เราจะทำการเฉลิมฉลองปาร์ตี้ของเราเรียบร้อยแล้วนะแน่นอนเรามีนัดเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆนะคะกับเพื่อนที่สนิทนั่นเองนะคะนี่ก็จะมีอาหารอุ๊ยหลากหลายนะคะมีหอยมีหลอยนะคะแล้วก็จะมีหมูกระทะปะปูนะขาดไม่ได้นี่นะน่ากินไหมคะมีกุ้งตัวโตๆนะมีเนื้อเยอะแยะเลยมากมายนะก็คือน้องอ่ะก็อาศัยมาแซ่บกับเขาเนี่ยแหละน้องก็เตรียมมาให้นะก็กะว่าเลิกงานนะคะประมาณ3 ทุ่มกว่ามาถึงนี่ก็เกือบ4 ทุ่มแล้วแหละนะเขาก็กินกันจนอิ่มกันหมดแล้วนั่นแหละนะเราก็มากินกันรอบหลังแล้วกันนะก็มาปิ้งๆย่างๆกลับไปกลับมานะก็กินเพราะว่าหิวนะเพราะว่าช่วงพักนะโอ้ไม่ได้พักเลยนะจ๊ะนี่กินกันเสร็จแล้วใกล้จะถึงเที่ยงคืนแล้วจ้านะเตรียมแก้วไว้พร้อมเรียบร้อยทุกคนพร้อมชนนะจ๊ะนี่เสร็จแล้วเราก็จะชนกันแล้วจ้านะกินอิ่มแล้วก็มาชนแก้วกันนะคะก็ เขาบอกว่าเป็นที่ไม่มีแอลกอฮอล์สักแก้วเลยนะนี่นะก็จะเป็นแบบไม่มีแอลกอฮอล์นี่จ้าถึงเวลาแล้ว3 2 1นะสวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน Happy New Year นะคะนี่นะคะชนแก้วเสร็จแล้วเราก็ออกมาดูที่บริเวณระเบียงนะก็จะมีจุดพลุให้ชมด้วยนะคะนี่เราเว้นจากการร้องเพลงจากการเต้นจากการเฉลิมฉลองนะมาดูบรรยากาศข้างนอกนิดนึงนะว่าเขาไปถึงไหนแล้วนี่เนี่ยนะเขาจุดพลุนะสวยงามเลยทีเดียวนะก็ไปสูดอากาศแป๊บนึงนะแล้วค่อยเข้ามาฉลองกันต่อข้างในนั่นเองนี่นะจ๊ะก็มาฉลองแล้วก็มากินกินกินเต้นเต้นเต้นกันต่อนะคะกินอีกแล้วจ้าเมื่อกี้หมูกระทะยังไม่ย่อยเลยมากินกันอีกแล้วนะจุบจิบจุบจิบนะก็จะเป็นเต้นออกกำลังกายให้มันย่อยๆนิดนึงให้มันย้อยนิดนึงนะแล้วเราก็เข้าไปกินหมูกระทะอีกรอบนึงก็จะมีร้องเพลงมีเต้นพูดคุยกันตามภาษาอะไรแต่ด้วยความที่ดึกแล้วนั่นแหละก็คือเลยเที่ยงคืนมาแล้วเพราะด้วยความที่โอเลิกงานก็ช้าแล้วนี่นะเจ้าภาพคนสวยนะคะใจดีคนสวยนี่น่ารักมากๆเลยนะจ๊ะ นี่เพื่อนสนิทนะคะนี่เนาะเสร็จแล้วเต้นเสร็จแล้วก็มาร้องเพลงนะถือว่าสนุกสนานขอบคุณเจ้าภาพมากมายเลยนะถือว่า เราเหนื่อยงานแล้วเราก็ยังคงได้มาฉลองถึงเราทำงานแล้วก็มีเวลาได้ฉลองนะได้เวลามาส่งท้ายกับเขาด้วยนะจ๊ะนี่เพราะว่าแฟนก็ทำงานเหมือนกันทำงานกลางคืนก็เลยเราไม่ได้ฉลองด้วยกันนะคะปีนี้ก็มาฉลองกับเพื่อนสนิทละกันนะคะนี่สนุกสนานกันเลยนะคะ เวลาผ่านไปนะ ตี 2กว่าแล้วจ้าขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาตี 3กว่าๆแล้วค่ะ ก็ออกจากบ้านเพื่อนประมาณตี 2นะคะ ก็ลูกชายก็โทรเข้ามาพอดีตอนที่เราขับรถกลับบ้านนะ บอกว่านะคะมารับน้องหน่อยอะไรประมาณนี้ เพราะเขาก็ไปฉลองส่งท้ายกับเพื่อนเหมือนกันนะ ก็เลยแวะไปรับลูกชาย กว่าจะไปถึงที่จุดหมายที่เขารับ ต้องไปรับเขานะ แล้วก็จอดรอนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ว่าได้นะ มองบนนะ แล้วก็ต้องมาส่งเพื่อนเขาด้วย ก็นำเพื่อนมาด้วยประมาณ 4 คนนะคะ ไปส่งที่บ้านเขาอีกทีหนึ่งด้วยนะ กว่าจะถึงบ้านก็ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วจ้า จะหลับแล้ว พรุ่งนี้เข้างานกะบ่ายต่อนะ ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้น่าจะประมาณ 9 โมงจะตื่นแล้วนะ ถึงจะเข้ากะบ่ายก็ 9 โมงก็ต้องตื่นแล้ว เพราะต้องเตรียมตัวอาบน้ำ กว่าจะไปถึงที่ทำงานกว่าจะโน่นนี่นั่นนะคะ ก็คือค่อยเริ่มงานเที่ยงครึ่งอะไรประมาณนี้นะ นั่นแหละก็คือไม่ไหวแล้ว เราค่อยมาทำคลิปกันใหม่ต่อในคลิปหน้าของปีหน้าแล้วกันนะ วันนี้วันที่ 1 แล้ว แต่จะทำคลิปในรอบหน้าแล้วกัน วันนี้ไม่ไหวแล้วง่วงนอน คิ้วก็หายแล้ว ลบคิ้วไปแล้วเมื่อกี้ ขอบคุณเพื่อนๆมาใหม่ที่มารับชมตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนะคะ ตั้งแต่เดินทางไปทำงานกันนะ แล้วก็มาปาร์ตี้ด้วยกันจนกระทั่งถึงตอนนี้ตี 3กว่าแล้วนะคะ ขออนุญาตไปนอนก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากมาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มีความสุขต้อนรับปีใหม่กันทุกคนนะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Good night นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ